สวัสดีครับวันนี้ยินดีเข้าสู่ช่องบัวตองสายจ๊วดครับ วันนี้เรามาชม น้องช้างตัวน้อยครับเพิ่งออกลูกได้2 วันครับ คือ น้องเมย์ครับเพิ่งคลอดลูก เพราะว่าน้องเมย์เขาเคยมีลูก3 เชือกแล้วครับส่วนมากก็จะคลอดเป็น พายทั้ง3 เชือกแล้ว นี่ก็เป็น เชือกที่3ครับ เรามาชมบรรยากาศ ช้างน้อยนอนครับ น้องช้างของลูกพังน้องเมย์ก็นอนหลับสบายครับ พ่อควานก็จะพาไปดูใกล้ๆครับ ชมบรรยากาศหลายๆบรรยากาศกับ ช้างคลอดลูกใหม่ น้องเมย์ก็เพิ่งคลอด ได้2 วันนี้ครับนี้ก็เป็นวัน ที่2ครับ เราก็จะพา ชม ตัวน้อยเจ้าตัวน้อยนอนครับ นี่ครับ เจ้าตัวน้อย นอนหลับ หลังจาก กินนมแม่เสร็จแล้วก็นอนครับ นอนหลับสบายเลย คลอดง่ายครับช้าง เพราะว่าเขาเคย มีลูก3 เชือกแล้วก็คลอดง่ายครับ เขาส่วนมากเขาจะคลอด ลูกเขาก็จะเป็นตัวผู้หรือพายครับ จะไม่อยู่นิ่งครับช้าง จะยืนโยกบางเชือกก็ ไม่ยืนโยกครับ พังน้องเมย์ก็สงสัยเขาก็จะรักลูกเขามากครับยืนโยก ส่วนเจ้าตัวน้อยก็นอนหลับสบายครับนอนหลับสบายเลย พามาดู ช้างน้อยนอนหลับครับ ส่วนพ่อของ เจ้าพายตัวน้อยก็คือ พายลีโอครับ พายลีโอ ก็อยู่ที่ปางเดียวกันครับเพราะว่า ลูก3 เชือกจะเป็นพายลีโอทั้ง3 เชือกครับนี่ เราก็ พาชมบรรยากาศ โดยรอบครับ วันนี้เรามีโอกาสมา ดูช้างน้อยครับ มาดูช้างน้อย คลอดใหม่ครับเพิ่งคลอดได้2 วันครับ เขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งครับเพราะว่า ส่วนมากอาจจะ มีแมลงครับเขาก็จะใช้ มือจับหญ้าจับอะไรไล่ แมลงให้ลูกด้วยครับ ดูเขาจะยืน โยกยืน นี้ครับ ครับนี่ก็พ่อควานเขาก็จะเอาหญ้าให้ช้างกินครับ
โอ้ยมันกินไม่เลือกหรอก คือกันแหละ หลายแบบคือว่าล่ะ
ชมบรรยากาศครับช้างน้อยก็นอนหลับสบายครับนอนหลับสบายเลย หญ้าก็เป็นหญ้าใบข้าวครับที่ พ่อควานแม่ควานไปเกี่ยวมาให้ครับ ดูบรรยากาศช้างน้อยนอน หลังจาก กินนมแม่ก็นอนครับ ตัวใหญ่มากครับ พังน้องเมย์ก็คลอดลูกง่ายครับเพราะว่า เป็นเชือกที่3แล้วส่วนมากก็ น้องเมย์ก็จะคลอดเป็น ตัวผู้เป็นพายครับ ดูครับ ดูครับ เรามาดูช้างน้อยนอนครับ นอนหลับสบายเลย หลังจากเนาะ พ่อควานเอาหญ้าให้กินพังน้องเมย์ก็กินหญ้าอย่างสบายครับลูกก็นอนหลับสบายเลย ถ้าเจ้าตัวน้อยตื่นขึ้นมาก็จะตื่นขึ้นมากินนมครับ กินนมครับ เพราะว่า คลอดง่าย ตัวใหญ่มากครับแข็งแรงด้วยครับช้าง น้อย ดูครับ พังน้องเมย์เขาก็กินหญ้าแล้วเขาก็ใช้ หญ้าตีใส่ขาไล่แมลงวันไม่ให้ลูกให้แมลงวัน จับลูกเขาครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ วันนี้เรามีโอกาสมาเยี่ยมช้างน้อยครับ คือ มาดูพังน้องเมย์ครับลูกน้อยครับ ตัวที่3แล้ว ส่วนมากคลอดเป็นตัวผู้ แม่คุณแม่ลูก3ครับ ชมเราแล้วดูเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของบัวตองสายจ๊วดด้วยครับ เพื่อให้เราได้ทำคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ